ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ โชคดีไป
ตอนนี้ก็คือแม่บุ๋มร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ไม่ร้อยก็ต้องร้อยค่ะเพราะคิวงานแน่นมากค่ะ
พี่บุ๋มกลับได้กลับมาเช็คที่เมืองไทยไหมครับผมว่า
กลับมาเช็คค่ะ กลับมาเช็คค่ะ แล้วก็ให้คุณหมอดูผลเอ็กซเรย์ดูอะไรเพิ่มเติมว่าจะต้อง เอ็ม อาร์ ไอ ไหม แต่บังเอิญอาการต่างๆมันหยุด มันพอดีแล้ว แล้วเราก็ ก็ก็ยังรู้สึกว่าเรายังโอเคขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้หักโหมกับชีวิตมากนักด้วยแล้วก็งาน
แล้ว
แล้วก็งาน งาน งานวันแรกที่กลับมานั่งเฉยๆ อ่ะ เป็นแค่นั่งเฉยๆ นั่งเล่าข่าวเฉยๆ มันก็เลยยัง ยังไม่ ไม่ แต่ถ้าเป็นละครแล้วต้องถ่ายเลยอาจจะไม่ได้ อืม
แล้วทางคดีทางคู่กรณีที่ที่นู่นเขาว่ายังไงบ้าง
เอ่อ โชคดีตรงที่ มีน้องโบชมพูที่ร้องเพลงชิมิชิมิ บูเบอรี่อะค่ะ วงบูเบอรี่
อ่าอ่าคู่กรณี
อยู่ที่สิงคโปร์ น้องก็เลยประสานให้ค่ะ แล้วแท็กซี่ของที่นั่นเนี่ยจะเป็นแท็กซี่ของทางภาครัฐยังไงก็ต้องชดใช้อยู่แล้วค่ะ
อ๋อคือคนชนเป็นแท็กซี่
ค่ะ ว่าคนชนไม่ใช่ค่ะ คนชนเป็นรถเช่า
อ๋อแล้ว
แต่ด้วย ด้วยที่เรานั่งเหมือนพรบรถยนต์อย่างนั้นน่ะ เป็นแท็กซี่ของทางภาครัฐเขาก็ชดใช้ให้ค่ะ แต่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องดำเนินการสักนิดนึงช้านิดนึง ซึ่งน้องโบเขากำลังดำเนินการให้อยู่ค่ะ
แต่ว่าเราไม่ต้องกลับไปเคลียร์ใดๆ
กำลังหาเรื่องกลับไปค่ะ กลับไปรับตังค์ค่ะ
มันเช็คดวงไหมคะมันเคราะห์หรืออะไรยังไงตรงนั้นทำไมอยู่
โอ้เหรอ นั่นน่ะสิ ก็ไม่รู้แต่ก็รู้สึกแบบทำไมถึงต้องมาเจออะไรอย่างนี้ ก็ไม่รู้อาจจะเป็นแบบช่วงฟาดเคราะห์จริงๆ เพราะว่ามันมีเรื่องกระหยุมกระหยิมเกิดขึ้นจริงๆกับตัวบุ๋มด้วยอะค่ะ แล้วก็เกิดความรู้สึกไม่สบายใจก่อนหน้าที่จะไปสิงคโปร์ไม่กี่วัน เพิ่งไปบริจาคโรงเย็นมา เพราะด้วยความไม่สบายใจว่าเรารู้สึก เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้มันแบบรู้สึกติดติดขัดขัดรู้สึกแบบ ไม่ใจไม่สบายใจอ่ะ ก็เลยแบบเออไปบริจาคโรงเย็นเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราอาจจะรู้สึกว่าเออเพราะเราทำอะไรอย่างนี้หรือเปล่าถึง
มันก็เลยเบาลง
เบาลงอะไรอย่างเงี้ย จากที่หนักคือต้องหนักแล้วปกติไม่คาดเข็มขัดนะคะ ถ้านั่งเบาะหลังอ่ะ ถ้าวันนั้นบุ๋มโดนจริงๆอาจจะพุ่ง ไปข้างหน้าแล้วก็ได้อย่างเงี้ย ใช่ แต่ไม่รู้คิดยังไงคาดจนเพื่อนยังงงเลยว่าแกคาดเหรออะไรอย่างเงี้ย นั่งเบาะหลังด้วยครั้งแรกเลยค่ะ คิดถึงหน้าลูกค่ะ จังหวะแรกที่รถชนแล้วชนหลังเราอ่ะ แล้วเราไม่กล้าขยับตัวเพราะเราต้องค่อยๆเช็คก่อนใช่ไหมคะ จังหวะแรกคิดถึงหน้าลูกค่ะว่าเฮ้ย จะได้เจอกลับไปเจอเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย กลัวมากกลัว กลัวกลัวมากค่ะ เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะมาอีกคนแบบวิบแวบสองจะมีรถมาชนต่อไหมหรืออะไรไหมเงี้ยมันเพราะมันบนทางด่วนด้วย อืมสามีถามคำเดียวค่ะ
ว่า
ก็เราส่งคลิปไปให้เขาดูว่าเออมันเกิดเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้น สามีก็ถามกลับมาคำหนึ่งว่ามดลูก ปลอดภัยหรือเปล่า
อ่ะแสดงว่าอย่างที่พี่บุ๋มเคยให้สัมภาษณ์ที่งานพานก็คือสามียังตั้งเป้าว่าอยากจะมีลูกอีก
อืม
แล้วเราอ่ะ
แล้วเขาอะวัตถุประสงค์เขาชัดเจน
เราใจอ่อนเราใจอ่อน
อ่า
เรา
ไหม
ไม่
ไม่ได้ห่วงแขนเคิร์กขา
เราก็บอกไปแล้วเราก็เขียน
คลิปไปมันก็น่าจะยังปกติ
ก็ใช่เพราะเขาเห็นว่าเออก็ส่งคลิปได้ก็คงไม่เป็นไรมากมั้งเขาก็เลยถามว่ามดลูกปลอดภัยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่าใช่เป็นห่วง
เรากลัวกระทบไปถึง
ไม่ได้ห่วงหลังเมียก่อนเลยว่ายังไง
ไม่ห่วงกระดูกสันหลังให้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
จังหวะนั้นพอเราได้ยินคำว่ามดลูกเรารู้สึกไงแม่
เราก็แบบโอ๊ยอะไรจะเป้าหมายชัดเจนขนาดนี้เออแต่เราเราแต่เรารู้แหละเขาไม่อยากให้เราเครียด
อ่า
ค่ะเราคือมันคบกันจนรู้แล้วอะ
แต่ถ้ามองในมองมุมขำๆก็ขำแต่ในมองในมุมว่าเขามีความตั้งมั่นตั้งใจว่ายังไงก็คือต้องมาแน่
อะไรอย่างนี้
มาแน่มีแน่เอาแน่
ใช่ใช่ใช่เราบอกว่าเลี้ยงอเล็กให้รอดก่อน
อ่า
ค่ะเพราะตอนนี้คือซนมากลูกนอนขวางอยู่ยังโอเคอยู่โอเคโอเค
จริงๆเนี่ย
ยายลูกไหมยายลูกไหม
ไม่ไม่ย้ายไม่ย้าย
จริงๆเรา
ก็ก็ก็ ปฏิเสธลำบากหรอกค่ะ
เหมือนเราขัดไม่ได้นะ
มันขัดไม่ได้ค่ะตั้งแต่อเล็กแล้ว <laughs> ค่ะ
จริงๆมีบอกไหมว่าเออถ้าฉันมีลูกคนที่สองคุณต้องเอาที่ดินมาอีกหรือว่ายังไงไหมเพื่อเป็น
บอกแล้วค่ะ
อะไรยังไงบ้าง
บอกว่าบอกว่า
บอกว่าต้องมีข้อแลกเปลี่ยนค่ะเพราะว่าเพราะว่าร่างกายฉันจะแบบกระดูกฉันสลายไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ข้อแลกเปลี่ยนที่เราแจ้งให้ทราบไปคือ
ยื่นไป
เขาก็เขาเขาก็รู้ว่าค่ะคือการสร้างความมั่นคงให้กับดิฉัน
ต้องเป็นที่ดินหรือเงินสดหรือยังไงคะ
อะไรอย่างนั้นเป็นต้นค่ะโอลี่ค่ะ
อ่า
แสดงว่าคนที่สองมันก็ต้องตัวเลขมากกว่าคนแรก
<laughs> ได้โปรดค่ะ <laughs> ได้ก็ดี
แล้วเขาโอเคไหมเขาโอเคกับข้อเสนอเราไหม
โอ้เขาโอเคอยู่แล้วค่ะเพราะเขาก็รู้ว่ายังไงเราก็ให้ลูกอ่ะ
อ่า
ใช่ไหม
เขามอบให้หรือยัง
มอบให้หรือยังคนแรกให้แล้วค่ะ
คนที่สองว่าที่ที่จะมา
โอ้ยยังสิยังไม่ได้เมย์ต้องรอมีก่อน
อ๋อก็คือต้องต้องมีมาก่อน
ฮะ ไปไกลๆเลยแบบ
ไม่แต่ แต่พูดแต่พูดเหมือนพี่บุ๋มก็พร้อมแล้วนะพี่บุ๋มดู
ไม่หรอกคือด้วยอายุมากกว่าด้วยอายุมากกว่าแต่ด้วยด้วยอีกใจหนึ่งก็ไม่อยากจะมีแล้วอะค่ะเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราเต็มอิ่มตรงนี้แล้วแล้วอายุด้วยอะไรด้วยค่ะ
อ่ะไม่งั้นถามเลยล่าสุดเราไป check up ไปว่าถ้าเราจะมีคนที่สองคุณหมอว่าเรายังเป็นแม่พันธุ์ชั้นดีอยู่ไหมครับ
คุณหมอพูดเลยค่ะว่ายังเป็นแม่พันธุ์ชั้นเยี่ยมค่ะ
เออไม่ได้เกทับใครนะเนี่ย
ไม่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  ยัง
ไม่ต้องถามให้แน่เดี๋ยวแม่อยู่ดีเซอร์ไพรส์ข้ออีกครั้งที่แล้วนะ
ยังโอ้ยถ้าถ้าถ้าเอาไม่ไม่เอาเซอร์ไพรส์กันแล้วเหรอ
ไม่เอา ไม่ได้อยู่ดีเอ้า
ประกาศวันนี้พรุ่งนี้ไม่คลอดแล้วไม่ได้แล้วแม่
คือวันนี้ใส่ชุดอยู่แสดงว่าเดี๋ยวกลัวชุดเมื่อกี้เดี๋ยวชุดรัดชุดหลวม
ไม่ไม่ อีกครั้งยังแบนอยู่นะคะ
อ่ะกลับมาที่เรื่องลูกเห็นเมื่อกี้บอกว่าลูกเริ่มรู้แล้วเริ่มเอานิ้วไปแหย่นู่นนี่ได้
ใช่แล้วก็เมื่อกี้อะค่ะก่อนที่จะมาถึงงานเนี้ยค่ะน้องเอามะม่วงค่ะยัดใส่โทรศัพท์คุณพ่อค่ะ
ยังไงอ่ะ
ยัดใส่รูชาร์จแบตอะค่ะ ค่ะทำให้
อ๋อ
เอามะม่วงที่เป็นที่แก่แล้ว
ใช่ก็คือเขากินมะม่วงแบบมะม่วงมะม่วงหวานอย่างเงี้ยค่ะมะม่วงแบบน้ำดอกไม้แล้วเขาก็เอามะม่วงอะค่ะกินเสร็จแล้วคว้าโทรศัพท์คุณพ่อแล้วก็เอาไปถูละเลงแล้วก็ทำให้ชาร์จแบตไม่ได้ค่ะคุณพ่อก็เลยโทรมาแจ้งค่ะว่าตอนนี้โทรศัพท์ชาร์จแบตไม่ได้
เออจริงๆพอในวัยนี้เราต้องระวังมากแค่ไหนเพราะด้วยความที่เขา
ค่ะ โอ้โห
เด็กผู้ชายเนาะ
ระวังเยอะมากค่ะแล้วก็ไม่คิดว่าเราต้องหาพี่เลี้ยงมาเยอะขนาดนี้ค่ะเพราะเขาแบบสะสองสามคนแล้วค่ะตอนเนี้ยค่ะ
กี่คนคะ ต่อน้องหนึ่งอะไรกี่
ตอนน้องหนึ่งคน
ไม่แต่สลับนะคะสลับกันไม่ได้คนเดียวเพราะว่าคนเดียวไม่ไหวค่ะคนเดียวประจำแบบไม่ไหวจริงๆค่ะเพราะน้องไวมาก
อ๋อ
ไวมากแล้วค่อนข้างจะแบบ เขาเรียกค้นหาโลกใบนี้ <laughs>
เออแสดงว่าก็มีความต่างจากการเลี้ยงน้องอันดา
อันดาจะเรียบร้อยกว่าเยอะเลยค่ะ อันดาจะแบบนั่งนิ่งๆบ้าง แต่นี่ไม่นิ่งเลยค่ะ
เออ
ค่ะ
น้องกี่เดือนแล้ว
เก้าเดือนค่ะ เก้าเดือน
ไวมาก
ไวมาก ใช่ เก้าเดือนแล้ว
ยังให้นมอะไรอยู่ไหมคะ
ยังให้นมอยู่ค่ะ ยังเป็นนมแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ค่ะอืม
ก็คือตั้งใจจะให้ไปจนถึงขวบหนึ่งเลย
เออ น่า ตอนนี้ถ้าที่ปั๊มได้ก็น่าจะอยู่ได้ทักสามปีแล้วค่ะ สามตู้เย็นหลังใหญ่แล้วค่ะ ก็ ก็น่าจะอยู่ได้ยาวๆ ก็ยังไงก็สนับสนุนเรื่องนมแม่อยู่ค่ะ
สามีเริ่มทวงคืนหรือยังคะว่าของฉัน
<laughs>
ฉันต้องเอาคืนแล้วลูก
ตอนนี้ก็ห่วงแต่มดลูกอย่างเดียว <laughs> ครับผม ยังได้อยู่
แสดงว่าก็ต้องถ้าจะมีก็คือต้องมีในภายในเร็วๆนี้หัวปีท้ายปีอย่างนี้ป่ะพี่บุ๋ม
คือถ้าจะมีก็คงจะมีเร็วๆนี้ค่ะ แต่ถ้าไม่ ไม่มีหลังจากนี้ก็คงบอกว่าไม่เอาแล้วแหละ
หรือว่าช่วงนี้ที่คือเขาให้เราปล่อยตัวเหมือนว่าไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ตามที่เราอยากเที่ยวแล้วกลับมาก็คือ
น่าจะเป็นอย่างนั้น <laughs> ตอนนี้ยัง
ให้เราตายใจ
ตอนนี้ยังให้เราตายใจอยู่ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ